นี้มาติดตามสถานการณ์น้ำท่วมในหลายจังหวัดกันก่อนนะคะ ตอนนี้ประชาชนหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคอีสานและภาคเหนือก็ยังคงได้รับผลกระทบจากภาวะฝนตกหนักนะคะ โดยที่จังหวัดพิจิตรและนครสวรรค์ค่ะนาข้าวนับพันไร่เสียหายหนัก หลังจากฝนตกหนักตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาทำให้น้ำป่าจากเทือกเขาเพชรบูรณ์ไหลหลากลงลำคลองสายต่างๆในจังหวัดพิจิตรส่งผลให้น้ำไหลบ่าเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนและพื้นที่การเกษตรในพื้นที่บ้านใดชุมแสงหมู่ 3 ตำบลบ้านบุ่ง อำเภอเมือง ระดับน้ำเฉลี่ยอยู่ที่ 1 เมตร ชาวบ้านต้องใช้เรือในการเดินทาง ขณะที่พื้นที่การเกษตรซึ่งส่วนใหญ่เป็นนาข้าวกว่า 1,000 ไร่จมอยู่ในน้ำ ส่วนที่จังหวัดนครสวรรค์น้ำเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนในตลาดหนองบัวและในเขตเทศบาลหนองบัว ขณะที่นาข้าวที่กำลังจะออกรวงนับพันไร่ก็จมอยู่ในน้ำเช่นกัน ชาวนาต้องจ้างรถแบ็คโฮมาทำแนวคันดินป้องกันน้ำป่าเข้าท่วม ที่จังหวัดเชียงรายเจ้าหน้าที่หมวดการทางแม่สวยแขวงการทางจังหวัดเชียงรายนำเครื่องจักรกลหนักปรับผิวการจราจรถนนสายแม่สวยฝางซึ่งเป็นถนนที่เชื่อมระหว่างอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายและอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่หลังดินและหินสไลด์ปิดทับเส้นทางบริเวณบ้านห้วยสลักตำบลป่าแดดโดยเจ้าหน้าที่เร่งเคลียร์พื้นที่ล่าสุดสามารถเปิดการจราจรทั้งสองช่องทางได้แล้ว ที่จังหวัดนครราชสีมาฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้ปริมาณน้ำจำนวนมากไหลเข้าพื้นที่อำเภอพิมายซึ่งเป็นพื้นที่ที่รองรับน้ำสุดท้ายก่อนที่จะระบายลงสู่ลำน้ำมูลส่งผลให้ปริมาณน้ำที่หน้าโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาทุ่งสำริดมีปริมาณน้ำล้นสปิลเวย์เจ้าหน้าที่ต้องเปิดประตูระบายน้ำ ส่วนประตูระบายน้ำลงสู่ท้ายเขื่อนเจ้าหน้าที่ก็ยังคงปิดประตูระบายน้ำทั้ง6บานเนื่องจากท้ายเขื่อนยังมีปริมาณน้ำที่ฝนตกลงมาอยู่เป็นจำนวนมากจึงต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนว่าช่วงวันที่ 5-9 กันยายนร่องมรสุมจะยังคงพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือในขณะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นและในช่วงวันที่ 7-9 กันยายนมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้เคลื่อนเข้ามาปกคลุมชายฝั่งประเทศเวียดนามทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มมากขึ้นอยู่ในเกณฑ์กระจายถึงเกือบทั่วไป